แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ
มองกล้องนะลูก
ขยับมา ใกล้ๆ อาตาลาวา
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เออ
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง
อืม
มันถามฉัน
จิ๊บปิ๊งจิ๊บจิ๊บ
ขอให้เธอหันไปก่อน เออ
เหมือนโดนทรมานเลย
และขอให้ความรักนี้ ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้
EFM FANDOM LIVE
ชื่อเกมว่า The Hidden Character เพลงนี้มี Inner กติกาเราจะมีเนื้อเพลงมาให้คุณสี่คนนะคะ แล้วก็จับสลาก ถ้าหยิบได้เพลงไหนอ่ะ ให้พูดเนื้อเพลงนั้น โดย inner inner ที่จะต้องพูดเนื้อเพลงนั้นอ่ะ ก็จะเป็นโจทย์แยกออกมา ที่คุณจะต้องเหมือนแบบเราจะกำหนดให้
สุดโอ้ยออกเลยอ่ะ
ออก
อ่ะเรียบร้อย
ออกไม่คนท้ายคนท้าย
คนแรกเลย
คนแรก
คนแรกโอ้น้อยเป็น
ให้เลือกหนึ่งถึงสี่ใบเนี้ยชอบเลขอะไร
ขอเลขหนึ่งแล้วกันนะ
อ่ะเลขหนึ่งจัดไปเลย
ทำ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 
Fireboy ของพี่พีกิจครับ
ครับผม และเพลง Fireboy ของ พี พี กฤษนะคะ คุณจะต้องอ่านเนื้อเพลงด้วย inner นักข่าวภาคสนามค่ะ คุณปูไอซ์
ใช่
ห้าสี่สามสอง action
อ่ะครับผม ต่อไปนะครับเพลง Fireboy ครับจากพี่พีกิจนะครับ อย่ามาเล่นกับไฟครับร้อนๆจะไม่ดีนะครับ ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ just away from me เธอเข้ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอานะครับ Cause I'm a Fireboy Fireboy ครับผมจาก EFM Fandom Live ครับ
เออ ได้นะโทนเสียงคุณได้อยู่นะ ครับ ไป
ผ่านไปแล้วหนึ่งคนอ่ะคนต่อไปใครดีจ๋า
โอ้น้อยออก
เอาได้ออกต่อ
ให้ผมขอเลือกดิ
อ่าอ่าเลือกได้อ่ะ
นี่เลยเขาเมื่อกี้มันเขาเลือกผม
มาเลือกหนึ่งสองสามอ่ะ
นี่แล้วกันครับ
ไปชื่อเพลงที่จะต้องร้อง
ไหนครับ
เฮ้
นี่ไงฉันบอกแล้วคนนี้เขาแพ้แล้ว
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ
และเพลงแฟนจ๋านะคะ คุณเจเจคุณจะต้องอ่านเนื้อเพลงนี้ด้วย inner character ฆาตกรสุดโหดค่ะ พี่แนนขอเพิ่ม
อืม
ขยายความคำว่าสุดโหดไปว่าเป็นฆาตกรสุดโหดโรคจิตสุด
เออ
อยากเล่นบทนี้เลยนี่ อยากเล่นเลยนี่
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ
ๆ มองกล้องนะลูก
ขยับมา ใกล้ๆ อาตาลาวา แฟนจ๋าฉันเป็นเนื้อคู่ รักจริงไม่อู้ โอ้แม่ยอดชู้ อาตาลาลา
อันนี้ฆาตกรใช่ไหมพี่
อ่ะคนต่อไปครับ
เรียบร้อย เลือกเลย
พี่วูดดี้แล้วกันวันนี้พูดน้อย
อ่ะ ของพี่วูดดี้ตัวปิดตัวปิด
อันนี้แล้วกันครับ
เปิดมาเป็นเพลง
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าครับ
โคตรยาว
อุ้ยใครบินมา
พี่แม็ก
โอเคฮะ
และเพลงวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะคะ น้องบัมจะต้องพูดด้วย inner character ของนักเล่านิทาน ที่พากย์ได้ทุกเสียง
โอ้โห
ฮะ
เอาเหมือนจะเข้าใจ
เฮ้ยแต่มันก็เข้านะมันเข้ากับแบบนี้นะวันหนึ่งเออ
อ่าอ่ามันลองดูลองดูครับ
นักพากย์นิทาน
แป๊บนึงนะฮะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เออ
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง
อืม
มันถามฉันว่าจะไปไหน
เอาเสียงนก เอาเสียงนกด้วย
มันถาม
ชอบ
ฉันว่า จะไปไหนจิ๊บจิ๊บ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวใหญ่
เสือเสือ
มันถามฉันว่า กลัวบ้างไหม
เออ
แล้ว ฉันจึงตอบไม่เท่าไหร่
เออ เออ
ยิ่งดีกว่าคนไร้หัวใจครับ
นี่
ได้นะได้นะได้ได้ได้
เอ้ยน้องทำได้ดี
ผมว่าคนสุดท้ายเนี่ย ปิด
อ่า
มา
ฮาสุด
อ่ะ
ตัวเด็ดเลย
นี่คือโจทย์ของคุณครับ
เพลงหยดน้ำตา
หยดน้ำตา คุณจะต้องพูดเนื้อเพลงนี้ด้วย character และ inner ของคนเส้นตื้นค่ะ
โอ้ย
หยดหยดน้ำตา ช้าๆลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน เออ เพราะฉันยังไม่กล้า
ตื้นอีก ตื้นอีก
เหมือนโดนทรมานเลยนะ
เซตที่สอง
เออ เหลือสี่เพลงพอดี
สี่เพลง อ่ะ เดี๋ยวเราวนกลับ เดี๋ยวเราวนกลับไปเริ่มใหม่
ขวาและซ้ายดีพี่ลองซ้ายดีกว่า ครับผม
ครับผม และเพลงที่คุณได้คือเพลง
ใส่สิ
ณหน้าทองเป็น
ณหน้าทองครับ
character อะไรครับ
เป็น character เซ็กซี่หวานเสน่ห์
โห ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก และขอให้ความรักนี้ ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ม
โทษนะตอนโอมมันดูแบบ
มันเซ็กซี่ยังไงวะ
มันดูปลดปล่อย มันดูเหมือนเราได้คลายกังวลอะไรสักอย่าง
เออ
ขอโอมแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อีกสักรอบพี่แนนหน่อย
ครับผม โอ้ม
เออโอเค อันนี้เซ็กซี่
มาต่อเนื่องคุณเจเจ
ผมใช่ไหมครับแฟนผมน่ารัก
อ่า พี่โบ
ของพี่โบเมลดาแฟนผมน่ารักจังเลย
ครับ และเพลงแฟนผมน่ารักของเจเจ เจเจจะต้องพูดเพลงนี้ใน character และ inner แบบคนเรียบร้อย ขี้เกรงใจ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
เออ
เฮ้ย
มันมีความประหม่าอยู่นะ
จะสารภาพรักอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่ร้องไม่เป็น
อ่ะบัมครับ
ครับ อยากให้บัมได้เพลง
เพลงอะไร
ดึมดึม
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ดึมดึมเฉย
เออ
ดึมจริง
แต่ character ของคุณในรอบนี้จะเป็นเบบี้เด็กหัดพูดสวัสดีครับเบบี้ครับผม
โอ้โหสนั่นเลยฮะแบบนี้
ไกลตอนแล้วไหม แต่จะเริ่มนั่นจ้ะ เกิดประมาณนี้แต่เอ๊ะเริ่มเริ่มเริ่มละ
เฮ้ยพี่อย่าขำดิ
อันนี้
พูดพี่เจขำดิ
เอ้ย ไม่ไม่กูคิดอยู่ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าวะนะ
อ่ะต่อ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 
ก็ฉันยังมีเวลาดึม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 
เออ
เออ
เนียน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 มาก
เก่งนะ เก่งนะมาแล้วคนสุดท้ายไม่ต้องจับแล้วครับ
เนียนมากเนียนมาก
เชิญครับ
วูดดี้ได้เพลงผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย character คือระแวง
อืม อืม
ทำตัวแบบลับๆล่อๆ
เออ
เฮ้ย กับเพลงผ้าเช็ดหน้าครับ
ช่วยเก็บภาชนะ ของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบัมบัมไม่ต้อง
เดียวดิ
สนุกดีอ่ะ
ใช่เพลินๆเลยเนี่ย
อยากเล่นอีกเลยอ่ะ พี่แนนขอเพลงดึมดึมกลับมาใหม่ได้ไหม
อ๋อเหรอ
ขอให้ฟูไอซ์พูดเนื้อเพลงดึมดึมแบบคนเส้นตื้น
เคยทรมาน
เฮ้ยอันนี้
แต่ฉันเริ่มด้านชา
อันนี้ของจริง
เคยภาวนาแต่ฉันเริ่มละอายิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูน่าเวทนาดึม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 ครับผม
เออ
โอ้
และส่งดึมดึมไปให้เจเจ
เออ เออเอา
inner แบบนักข่าวภาคสนาม
เคยทรมานแต่เริ่มฉันเริ่มด้านชาเคยภาวนาแต่ฉันเริ่มละอายิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูเวทนาช่วยทำให้ฉันเจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลาดึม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 สวัสดีครับ
เออ เมื่อกี้ใครยังไม่ได้ดึมดึมวูดี้
พี่วูดดี้ครับ
นี่ครับ
พี่วูดี้เป็นดึมดึมเวอร์ชั่นอบอุ่น
มา
เพราะว่าแฟนคลับเขาบอกว่าคุณเป็นคนอบอุ่น
อื
อื
ม
ม
เคยทรมานแต่ฉันเริ่มด้านชา เคยภาวนาแต่ฉันเริ่มละอา ยิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูน่าเวทนา
อืม
ดึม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 
อบอุ่นมากครับผมครับ
ดึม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 
ขอดึมดึมกลับไปที่เจเจ
เออเอา
ให้พูดดึมดึมด้วย inner character ของมิวเนอร์แมวคุณ
เออ
ถ้าเป็นแมวผมมันมันมันโยนทิ้งแล้ว
ลองดูลองดู inner แมวคุณเลย
บางทีก็แอบสงสารมิวเนอร์นะ
เออ
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟินๆ แบบนี้กดเล
กดเลยง่ายง่าย
ย อะไรอะ
EFM Fandom Live.